คือเขามาบอกว่าผมเนี่ยไปนอนทับที่นะครับทับที่นั่นก็คือตอไม้นะตอไม้ที่มองไม่เห็นที่คิดว่าเป็นหินนะครับนั่นแหละครับเขาบอกว่ามานอนทับที่แล้วเขาจะพาผมออกป่าการพาออกป่าในความฝันเนี่ยมีหลายท่านนะครับอ่าชี้แจงมามีการแนะนำมาบอกอย่างหนึ่งนะครับคือเขาต้องการให้เราตื่นต้องการให้เราออกจากพื้นที่นั้นอีกความหมายนึงนะครับคือต้องการให้เราเนี่ยไปกับเขา ไปกับเขานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนอาจจะเกิดการที่ว่าภาษาชาวบ้านนะครับเรียกว่าการไหลนะครับการไหลของ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า วันนี้นะครับผมไม่ได้มาเดินป่าแต่ผมจะมาสรุปนะครับเกี่ยวกับเนื้อหาคลิปตอนที่หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งสองนะครับเนื่องจากมีพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านนะครับยังสงสัยเกี่ยวกับคลิปเดินป่านะครับประจวบเหมาะกับช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เดินป่านะครับเนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพอาจจะใช้ร่างกายนะเยอะเกินไปในการทำสื่อนะครับทั้ง ไลน์ ทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับในการตอบคอมเมนต์การพูดคุยใน ไลน์ โอ เอ แบบส่วนตัวนะฮะถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะครับในคลิปตอนที่หนึ่งศูนย์แปดเนี่ยผมเริ่มมีอาการที่จะไม่ค่อยโอเคแล้วไม่ค่อยดีนะครับเกี่ยวกับสุขภาพในการนอนดึกในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับคือตารางชีวิตผมเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะฮะก็อาจจะทำให้ผมเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีอันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนหนึ่งนะครับในหน้าที่รับผิดชอบผมที่จะต้องทำให้ดีขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามจริงๆครับก่อนที่จะไปเล่าเรื่องราวนะครับผมขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับที่ช่วยกดสนับสนุนกดติดตามช่องผมนะครับจนช่องผมเนี่ยได้โล่เงินมาแล้วนะก็จะเห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นโล่นะฮะหนึ่งแสนซับเพิ่งส่งมาถึงเมื่อวันสองวันนี้นะครับขอบคุณจริงๆโอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับในคลิปตอนที่หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งสองนะครับคลิปตอนที่หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับเป็นคลิปตอนที่ผมไปนอนเปลนะฮะบนต้นไม้ถ้าท่านใดยังไม่เคยดูนะครับผมจะเล่าคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเนื้อหานะผมไปเดินป่านะครับแล้วก็เลือกพื้นที่ในการนอนตอนแรกว่าจะขัดห้างนอนนะครับบนกอไผ่แต่ว่ากอไผ่เนี่ยมันเอ็นนะครับมันเอ็นไปอีกฝั่งหนึ่งทำให้ผมเนี่ยขัดห้างไม่สะดวกนะครับผมเลยตัดลำไผ่นะครับมามัดมาผูกห้างนะครับคล้ายๆเหมือนนั่งร้านนะแล้วก็ผูกเปลนอนด้านบนกินอาหารเสร็จทำอะไรเสร็จนะครับวันนั้นเนี่ยมีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่พี่ๆ เอฟ ซี ทักผมผมลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะมันเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดการหลงลืมได้นะครับในการถ่ายคลิปคนเดียวนะในการตั้งกล้องบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเยอะเนาะเราก็ต้องพยายามตั้งสตินะครับขออภัยในคลิปนั้นเนี่ยผมไม่มีสติในการที่จะนึกว่าเอ้ยต้องไหว้เจ้าที่ก่อนอะไรนะครับจนผมนะครับเข้านอนนะครับผมก็เข้านอนไปปกตินะครับแต่มันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับตอนประมาณช่วงสักตีหนึ่งตีสองนะเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับมันเกิดเหตุการณ์นะครับที่เรียกว่าอาการเหมือนผีอำเหมือนมีเสียงเด็กอะไรมาร้องแถวแถวแคมป์ที่ผมนอนนะครับแล้วก็มีเสียงบางอย่างเนี่ยกลิ้งนะครับซึ่งผมตั้งชื่อคลิปนะครับในคลิปนั้นว่าคล้ายๆเหมือนผีกิ้งดงนะครับจากการที่ผมอ่านคอมเมนต์แล้วก็ได้รับการตัดสินใจจากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในเสียงส่วนมากนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าเป็นเสียงนกนะครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงนกนะครับเสียงนกป่าอะไรประมาณนี้ก็ทำให้ผมเนี่ยชื่นใจ มาได้ส่วนหนึ่งนะครับในการเดินป่าในคลิปต่อไปในครั้งต่อไปนะครับก็ดีแล้วนะครับที่มันเป็นเสียงนกเสียงอะไรแต่ถ้าเกิดมันเป็นเสียงอ่ะอย่างที่เราคิดกันเป็นเสียงเด็กร้องจริงๆแล้วเป็นผีพวกตระกูลกิ้งดงนะครับเป็นผีอ่าหัวกลมๆนะครับแล้วมีผมสีขาวๆเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็จะเคลื่อนที่โดยการกลิ้งแล้วก็จะกินนะพวกหมูป่าพวกอะไรเงี้ยที่เกิดจากการล่าการยิงของนายพรานหรือว่าอาจจะเป็นหมูป่าที่ล้มป่วยตายเองนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของคลิปแล้วผมก็ สำรวจนะครับตื่นขึ้นมาสำรวจนะแล้วเอาไฟฉายส่องลงไปใต้เปลนะครับตอนที่ผมส่องนะครับเกิดการผิดพลาดนั่นก็คือเปลพลิกนะครับผมอยากให้พี่ทุกท่านนะครับที่นอนป่านะครับเดินป่าเนาะโปรดระมัดระวังเลยเวลานอนป่านะครับมันจะเกิดอาการเปพลิกนะครับซึ่งผมก็ไม่ทันได้ระมัดระวังทำให้กล้องผมเนี่ยร่วงลงไปด้านล่างนะครับตรงพื้นดินนะเกิดอาการเสียหายนิดหน่อยนะครับถามว่าผมลงไปเก็บกล้องไหมนะครับอันนี้คือประเด็นหลักเลยที่หลายท่านสงสัยผมบอกตรงนี้นะครับผมไม่กล้าลงไปเก็บซึ่งมันดึกแล้วนะฮะอันนี้พูดแบบความเป็นจริงเลยนะครับไม่กล้าลงไปนะครับคือผมปล่อยเลยปล่อยอย่างนั้นเลยแล้วผมจะไม่มีทางลงไปด้วยนะครับในยามค่ำคืนอย่างนี้มีหลายท่านนะครับแนะนำบอก เจ พี ซี ลงไปเลยรีบลงแล้วก็รีบขึ้นนะครับ ซึ่งมันอาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ผมก็ไม่อยากเสี่ยงนะ เวลาเรานอนป่าคนเดียวนะครับคือพี่ๆเข้าใจไหมว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เข้ามาในหัวสมองเราเราจะต้องจัดการนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ไม่ได้ลงไปเอากล้องแล้วใช่ไหมครับผมก็ปล่อยเลยรอถึงจนเช้านะครับเช้านี่ก็คือสว่างมากนะครับคือมองเห็นโดยรอบอย่างชัดเจนนะนะผมไม่ได้ลงไปตอนหัวค่ำนะครับผมแบบรอให้สว่างนะเพราะอะไรนะครับนี่นะฟังไว้นะครับเป็นทริคเป็น เรื่องราวนะครับเป็นบางอย่างนะที่ผมอยากจะแชร์คือบางทีเนี่ยครับมันอาจจะมีสัตว์มีอะไรบางอย่างเนี่ยที่พร้อมจะเข้าจู่โจมเราเมื่อเราลงไปถึงพื้นนะครับซุ่มดูอยู่นะฮะอันนี้คือเรื่องจริงๆนะครับที่ผมเคยรับฟังมาจากพรานนะครับพอลงไปสำรวจกล้องเนี่ยก็เกิดความเสียหายบางส่วนนะครับซึ่งมันก็เป็นความรับผิดชอบของผมเองเนาะผมก็จัดการนะครับรีบไปซ่อมรีบไปปรับปรุงนะครับเพื่อที่จะทำคลิปเดินป่าในครั้งต่อไปเรื่องราววันนั้นนะครับที่ชวนขนหัวลุกนั่นก็คือช่วงกลางดึกนะที่ได้ยินเสียงเด็กนะครับแล้วผมก็เดินออกป่าไปนะหลังจากที่เก็บกล้องนะครับผมก็กลับมาปลอดภัยดีนะครับขอบคุณนะครับพี่ๆชาวบ้านด้วยนะที่คอยดูแลที่คอยให้ผมฝากรถขอบคุณอีกหนึ่งครั้งครับมาถึงคลิปตอนที่หนึ่งหนึ่งสองนะครับครั้งล่าสุดเลยนะครับที่ผมไปนอนขวางลำน้ำก่อนอื่นนะครับขอโทษจริงๆนะครับที่ไป ทำการนอนขวางลำน้ำนะครับใจผมเนี่ยอยากจะไปนอนดูสักครั้งนะครับเพราะว่าลำธารเนี่ยมันใสมากจริงๆและสวยอยากนอนอยู่บนผิวน้ำนะครับเหมือนเรานอนอยู่บนเรืออะไรประมาณนี้ผมเช็คกรมอุตุแล้วนะครับฝนไม่ตกเนาะอย่างที่ผมพูดไปในคลิปนะครับโอกาสตกเนี่ยน้อยมากแต่เสียดายนะครับผมเนี่ยดูพื้นที่นะครับไม่ละเอียดพอ จังหวะที่ผมไปนอนผูกเปนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ดูคลิปนะ ก็จะเล่ารายละเอียดคร่าวๆนะครับ จังหวะที่ผมไปผูกเปนะครับ มีตอไม้นะ มีตอไม้อยู่ใต้เปนะครับ ซึ่งทีแรกเนี่ยผมมองไม่เห็นคิดว่าเป็นหินนะฮะ ก็วางไม่ได้สนใจนะครับ เราก็รีบผูกนะ รีบตั้งกล้องรีบอะไรนะครับ เพื่อที่จะทำอาหารกิน เดี๋ยวมันจะมืดไปมากกว่านี้นะ เพราะเวลาในป่าเนี่ยมันมืดเร็วนะครับ พอตกกลางคืนนี่นะครับ อันนี้ผมไหว้เจ้าที่นะครับ คลิปตอนที่หนึ่งหนึ่งสองนะ หลายๆท่านบอกผมไม่ได้ไหว้นะครับ อันนี้ผมไหว้นะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้นะ คือคลิปตอนที่หนึ่งหนึ่งสองนะครับ จังหวะที่ผมนอนไปนะ เสียงเหมือนมีใครนะ มาเดินนะครับ ในลำห้วย ฟังแล้วแบบขนลุกนะครับ ผมเล่าตัวเองนะ คือมัน มันบอกไม่ถูกนะในช่วงนั้นนะ ตอนนั้นนะผมกลัว กลัวว่าจะเป็นพวกที่ออกมาล่าสัตว์ในยามค่ำคืน เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้ไฟเยอะครับ พวกเนี้ยเขาก็จะเปิดไฟน้อยๆ แล้วก็เดินมาตามลำห้วยนะครับ คือผมกลัวคนมากที่สุดนะครับ ในเวลาตอนนั้น แต่เมื่อฟังจากเสียงน้ำเสียงอะไรนะ คล้ายเหมือนสัตว์สี่ขานะ เดินลงมานะครับในลำห้วย ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะมองว่าเป็นหมูป่าหรือเปล่า เป็นเก้งเป็นอะไรเงี้ยครับเนาะ แต่ว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนผมว่าเฮ้ยมันมันเหมือนมีการลงเท้าที่หนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ เข้ามาผมเลยตัดสินใจนะครับ ที่จะเปิดไฟดู พอเปิดไฟนะครับ ปรากฏว่าไม่มีอะไรนะ นี่ขนลุกเลยนะครับ จังหวะที่ไม่มีอะไรนะครับ คือถ้าเป็นสัตว์เป็นอะไรนะ เปิดไฟอย่างเงี้ย ถ้าไม่เห็นตัวนะครับ คือเขาต้องวิ่งกระโจนออกนะ พี่ๆหลายท่านพอเข้าใจไหมครับ คือต้องวิ่งกระโจนออกนะ แต่นี่ส่องไปแล้วปุ๊บ ไม่เห็นอะไรฮะ คือเห็นแต่สายน้ำลำห้วยใสๆนะครับ ไหลมานะครับ ผมขนลุกในช่วงนั้นนะครับ ก็คือนอนไม่ค่อยหลับในช่วงนั้นนะ หลังจากนั้นนะครับ ที่ผมฝันนะ ฝันว่ามีอ่าผู้หญิงแก่นะครับ นุ่งกระเช้านะ เป็นเสื้อกระเช้ามาหา บอกว่าจะพาผมออกจากป่านะ ในห้วงเวลานั้นนะ อันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อยากให้ฟังครึ่งนึง อีกครึ่งนึงนะครับ ไม่เชื่อไม่เป็นไร ฟังไว้นะครับ ก็ฟังผ่านๆ คือเขามาบอกว่าผมเนี่ยไปนอนทับที่นะครับ ทับที่นั่นก็คือตอไม้นะ ตอไม้ที่มองไม่เห็นที่คิดว่าเป็นหินนะครับ นั่นแหละครับ เขาบอกว่ามานอนทับที่ แล้วเขาจะพาผมออกป่า การพาออกป่าในความฝันเนี่ย มีหลายท่านนะครับ อ่า ชี้แจงมา มีการแนะนำมาบอกอย่างหนึ่งนะครับ คือเขาต้องการให้เราตื่น ต้องการให้เราออกจากพื้นที่นั้น อีกความหมายนึงนะครับ คือต้องการให้เราเนี่ยไปกับเขา ไปกับเขานะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหน อาจจะเกิดการที่ว่าภาษาชาวบ้านนะครับ เรียกว่าการไหลนะครับ การไหลของของคนนี่นะครับ ผมไม่อยากจะพูดตรงๆนะครับ การไหลของคนนะ ก็คือไหลไปเลย แล้วเราก็จิตวิญญาณเราเนี่ยก็ออกจากร่างไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมเคยพบเจอมา หลังจากนั้นนะครับ โชคดีนะที่ผมสะดุ้งตื่นมา พอผมสะดุ้งตื่นนะครับ ผมควักธูปมาเลยนะ จุดเลยนะครับ แล้วก็ออกมาออกมานั่งก่อไฟนะครับ ด้านนอกเลย ไม่เข้าไปนอนในเปลแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องราวนะครับ ที่ทั้งสนุกตื่นเต้น แล้วก็น่ากลัวนะครับ มัน อยู่ในทริปทริปหนึ่งนะครับ สาเหตุทั้งหมดเนี่ยผมลองลองคิดดูแล้วครับว่าอาจจะเป็นเพราะเราเดินป่าคนเดียวหรือเปล่านะครับ อาจจะมีการเผลอคิดเผลอนึกหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ทำให้เราไขว้เขวนะครับในการดลใจในการนอนอะไรต่างๆนานานะครับ ก็เรื่องราวเนี่ยมีประมาณเท่านี้ท่านใดที่มีคำแนะนำหรือว่าสงสัยนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เนาะมาพูดคุยกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะมาพูดคุยกัน หรือว่าอยากพูดคุยแบบส่วนตัวนะครับ ก็ทักมาใน ไลน์ โอ เอ ได้เลยนะ เจ พี ซี นะครับวันหนึ่งผมเดินเข้าป่าติดต่อได้นะครับในเพจ YouTube นะครับ เจ พี ซี นะผมก็จะพยายามไล่ตอบให้ครบนะครับให้ครบทุกท่านจริงๆ จะพยายามไล่ตอบ ถ้าตอบไม่หมดตอบไม่ทันจริงๆเนี่ยต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ แต่สัญญาว่าพยายามจะทำให้เต็มที่นะครับในทุกๆสิ่งนะครับในการเดินป่าในการตอบคอมเมนต์นะครับเพราะว่าผมทำช่องอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็อาจจะช้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณที่ยังอยู่กับผม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์ ทุกการสนับสนุนต่างๆ โอเคครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวประมาณเท่านี้ เจอกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ